สั้นๆนะครับเราอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าเพราะเราเชื่อว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นไม่ตายแต่ทรงพลานุภาพอยู่เสมอคมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆที่สามารถแทงทะลุกระทั่ง จิตและวิญญาณตลอดทั้งข้อและไขในกระดูกสามารถวินิจฉัยความคิดและความมุ่งหมายในใจได้ด้วย ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าได้เปิดตาใจเราให้เกิดความประจักษ์แจ้งและเราจะตอบสนองต่อคำของพระเจ้า และประพฤติตามเราจึงขอบพระคุณร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนเรามีโอกาสได้ ฟังเรื่องของการสร้างคริสตจักรทั้งฝ่ายอาคารด้วยคริสตจักรก็คือชุมชนผู้ที่เชื่อในพระเจ้าคือเราทั้งหลายที่ถูกเรียกออกมาจากความมืดความบาปมาเป็นชุมชนนี้ก็คือคริสตจักรเป็นคริสตจักรที่มีชีวิต ถึงกระนั้นก็ตามคริสตจักรในฝ่ายตัวอาคารก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นพี่น้องรู้ไหมคริสตจักรการบทที่สองเริ่มต้นคริสตจักรเนี่ยนะครับเขาก็ไปอยู่กันตามบ้าน นะครับตั้งแต่สมัยพระเยซูประกาศก็ใช้บ้านของของ ผู้เชื่อ ประมาณหลังจากที่พระเยซูสิ้นพระชนม์ประมาณเกือบหนึ่งร้อยปี ถึงจะมีเหมือนกับตัวอาคาร นะครับเนื่องจากจักรพรรดิองค์หนึ่งที่ได้มาเชื่อพระเจ้าอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วเขารู้สึกว่าต้องรวบรวมไว้แล้วก็มาในรูปแบบการมีห้องประชุมนะนั่นคือเกิดขึ้นนานมากนะช่วงแรกๆไม่มีแต่ช่วงแรกๆก็ใช้บ้าน ที่จะเป็นพระพรเป็นที่ที่สร้างชีวิตคนเป็นที่ที่เปลี่ยนโลกนี้ดังนั้นเนี่ยนะครับในบ่ายวันนี้อยากจะมีได้ แบ่งปันข้อคิดเรื่องของบ้านแห่งพระพร ก็คือเราทุกคนมีบ้านบ้านของเราสามารถใช้เป็นพระพรในด้านไหนได้ลองฟังดู นะครับซึ่งพี่น้องหลายคนที่มีบ้านแล้วก็เปิดบ้านออกเป็นกลุ่มเซลล์เป็นกลุ่มอะไรก็ถูกต้องแล้ว แต่อาจจะมีบ้านอีกลักษณะอื่นที่สามารถใช้เป็นแบบอื่นได้ที่เป็นพระพรเรามาดูซิว่าในพระคัมภีร์เนี่ยเขาใช้บ้านให้เกิดประโยชน์ได้ยังไง นะเพราะว่าบ้านเนี่ยนะ ใช้ไม่ใช้มันก็เป็นไงครับ มันก็เก่าแต่ยิ่งได้ใช้ก็ยิ่งใหม่เพราะว่าเราต้องกวาด <laughs> เราต้องทำความสะอาดใช่ไหมครับโอเคให้ข้อคิดเราถ้าเรามีบ้านนะครับจะเป็นบ้านแห่งพระพรได้ไหมและเป็นบ้านพระพรในเรื่องใดหรือในแนวใดในมุมใดนะครับสักสี่ห้าแบบนะว่าเราจะสามารถใช้บ้านเราเป็นพระพรในเรื่องนี้ได้ แบบที่หนึ่ง นะครับกิจการบทที่สิบสองข้อสิบสอง กิจการบทที่สิบสองข้อที่สิบสอง พระคัมภีร์ ได้บอกไว้นะครับในพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าเมื่อเปโตรคิดอย่างนั้นแล้ว ก็มาถึงตึกของมารีมารดาของยอนผู้มีชื่ออีกว่ามาระโกที่นั่นมีหลายคนได้ประชุมอธิษฐานกันอยู่ เรื่องเหตุการณ์ตอนนี้เรารู้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเปโตรเนี่ยร้อนรนมากเทศนาประกาศและถูกจับจำได้ไหมถูกจับไปอยู่ในคุก และปรากฏว่า พี่น้องผู้เชื่อก็เป็นครับเอาละ ผู้นำถูกจับ เขาก็มาร่วมใจกันอธิษฐาน เหตุการณ์ได้เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ในบทที่สิบสองตอนต้นๆก็จะรู้ว่าทูตสวรรค์ก็มา ตัดโซ่ตรวนเปิดประตูคุกออก ใช่ไหมครับแล้วก็เปโตรก็ไปครับ ออกมาเดินอยู่ในถนน คิดว่าฝันไปคิดว่าละเมอ ที่ไหนได้เฮ้ย จริงนี่ เดินมาสักพักหนึ่งก็มาถึงข้อสิบสองไงครับเมื่อเปโตรคิดอย่างนั้นแล้วก็มาถึงตึกของมารี มารดาของยอห์นผู้ชื่อว่ายะมาระโกที่นั่นมีหลายคนได้ประชุมอธิษฐานกันอยู่แสดงว่าบ้านแห่งนี้เป็นบ้านอะไรครับ เป็นบ้านอะไรครับ บ้านแห่งการอธิษฐานเห็นไหมพวกนี้มาอธิษฐานกัน แสดงว่าบ้านของเราสามารถเป็นบ้านอธิษฐานได้เห็นไหมนี่เป็นอันแรกนะเพราะอธิษฐานไม่ต้องอาศัยแสงสีไม่ต้องอาศัยอาหารอะไรมากมายจริงไหมครับเปิดบ้านเราออกสองคนสามคนห้าคนก็เป็นบ้านของเราใช้สำหรับการอธิษฐานได้ นะตอนนี้เนี่ยพวกผู้เชื่อเนี่ยอธิษฐานอย่างร้อนรนจะอธิษฐานอดอาหารอธิษฐานกี่วันผมไม่รู้ อธิษฐานจนเป็นไงครับจนเปโตรถูกปลดปล่อยออกจากคุกลองคิดดูสิ บ้านของท่านเนี่ยนะเป็นวอลลุ่ม รู้จักไหม วอลลุ่มเนี่ยเป็นที่ที่เราก็จะมาร่วมใจกันอธิษฐานเขย่าประตูสวรรค์นะขอวิงวอนต่อพระเจ้าในเรื่องบางเรื่องฉะนั้นเนี่ยบ้านของท่าน เป็นบ้านอย่างนี้พอได้ไหม เห็นไหมบางบ้านเนี่ยใช้ได้เกือบทุกแบบเลยนะครับแต่บ้านแบบหนึ่งก็คือในนี้ก็คือเป็นบ้านอธิษฐานจะเป็น บ้านที่เห็นการงานของพระเจ้า นะครับ ซึ่งอาจจะไม่ใช่เป็นบ้านกลุ่มเซลล์นะครับแต่จริงๆเนี่ยในที่สุดก็อาจจะเป็นกลุ่มเซลล์ก็ได้แล้วแต่นะครับนี่เป็นบ้านแบบแรกบ้านแห่งการอธิษฐาน บ้านแบบที่สอง ในพระวจนะของพระเจ้า กิจการบทที่สิบหก ข้อที่สิบสี่ สิบห้า มีหญิงคนหนึ่งในพวกที่ฟังเราชื่อลิเดียมาจากเมืองที่ยาทิลาเป็นคนขายผ้าสีม่วงเป็นคนที่ถือพระเจ้าหญิงนั้นได้ฟังเราและพระเจ้าได้ทรงเปิดใจของเขาให้สนใจในถ้อยคำซึ่งเปาโลได้กล่าวเมื่อหญิงคนนั้นกับทั้งครอบครัวของเขาได้รับบัพติศมาแล้วจึงอ้อนวอนเราว่าถ้าท่านเห็นว่าข้าพเจ้าเป็นคนสัตย์ซื่อต่อพระเจ้าเชิญเข้ามาพักอาศัยอยู่ในตึกของข้าพเจ้าเถิด และเขาก็ได้อ้อนวอนจนเราขัดไม่ได้ นี่เป็นคริสตจักรสมัยแรกเปาโลเนี่ยไปประกาศ ในที่สุดก็มีคนเชื่อพระเจ้า และในกลุ่มผู้ที่เชื่อพระเจ้ามีคนหนึ่งชื่อลิเดีย เป็นคนขายผ้าสีม่วงถือว่าเป็นคนชั้นสูงการขายผ้าสีม่วงเป็นผ้าที่มีราคาเหมือนกับเป็นนักธุรกิจเข้าใจไหมฮะเป็นนักธุรกิจที่ทำทำงานได้ดีแล้วเชื่อพระเจ้า แล้วรู้สึกว่าตื่นเต้นในการรู้จักพระเจ้าแล้วก็เป็นไงครับ บอกเปาโลอย่าเพิ่งไป มาพักที่บ้านเลย มาใช้ที่บ้านแสดงว่าเขาเป็นนักธุรกิจบ้านเขาคงจะใหญ่ถูกต้องไหมเป็นบ้านที่สามารถรองรับอะไรต่างๆได้เยอะ เห็นไหมครับนี่เขาเลยไม่มีใครบอกเขานะไม่มีใครร้องขอบอกเราจะใช้บ้านเจ้าไม่แต่เกิดจากเจ้าของบ้านที่เมครับ ขอเชิญมาเลยมาพักที่บ้านเมื่อมาพักที่บ้านแล้วเนี่ยคิดว่าลิเดียเขาจะทำไง เอ่อมาแล้วใช่ไหมเซเว่นอยู่ตรงหน้านะ เอออยากจะกินอะไรไปแล้วไม่ใช่การที่มาที่บ้านแสดงว่าเขาดูแลต้อนรับ ขับสู้อัครทูตต่างๆนี่เป็นธรรมเนียมหรือเป็นประเพณีของคนยิวด้วยซ้ำไปนะว่าจริงๆเนี่ย คนของพระเจ้าเนี่ยต้องต้อนรับผู้รับใช้ของพระเจ้า ทำไมพระคัมภีร์จึงบอกว่าถ้าไปบ้านไหนเนี่ยถ้าไม่ต้อนรับเนี่ยออกจากบ้านไหมครับ สะบัดผงขี้ดินเลยไม่ยอมต้อนรับคนของพระเจ้าไม่ยอมต้อนรับตัวแทนของพระเจ้าเนี่ย ตัดหางไม่ใช่ <laughs> ไม่ส่วนเกี่ยวข้องเลยนะแต่บ้านไหนที่เปิดรับเองครับสันติสุขของพระเจ้าก็จะไปถึงบ้านนั้น ลิเดียเป็นคนหนึ่งที่เห็นไหมมีหัวใจที่อยากจะใช้บ้านใช้สิ่งที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์ในที่สุดเนี่ยก็เป็นที่ที่เปิดคริสตจักรไปเลย นะพอมาอยู่มาหลายวันใช่ไหมกลายเป็นในที่สุดกลายเป็นจุดเริ่มต้นของคริสตจักรย่อมๆก็เป็นได้ ดังนั้นนี่เป็นอีกประเภทหนึ่งบ้านแบบที่สองก็คือบ้านอะไรครับ บ้านแห่งการต้อนรับและการเปิดคริสตจักรในที่สุดนะลิเดียเป็นคนที่บ้านที่เปิดออกต้อนรับคนนะบ้านเราเนี่ยเป็นบ้านที่สามารถเปิดออกต้อนรับคนได้ไหมและในที่สุดกลายเป็นคริสตจักรไปก็เป็นได้ เพราะคริสตจักรสมัยแรกก็เกิดขึ้นที่บ้านก่อน พี่น้องจำได้ใช่ไหมในกิจการบทที่สองเมื่อคนเชื่อ สามพัน คนเขาก็ไปสามัคคีธรรมกันตามบ้านนะครับก็คือไปเปิดคริสตจักรบ้านไปใช้บ้านที่มีอยู่แล้วนั่นคือง่ายที่สุดดังนั้นเนี่ยเราสามารถใช้บ้านของเราถ้าบ้านเราเป็นพระพรได้แต่ไม่หมายว่าทุกคนที่มีบ้านจะต้องเปิดทำอย่างนี้นะไม่ใช่เพราะบางบ้านก็อาจจะไม่เหมาะโดยเฉพาะถ้าในบ้านของเรายัง ยังมีการต่อต้านอยู่เลย สามีก็ไม่เห็นด้วยเนี่ยโอ้โหใครจะกล้าไปครับ เข้าไปแล้วจะออกมาไม่ได้ รอดไม่ออกไม่รอดออกมางั้นเราต้องเข้าใจนะครับว่าต้องเป็นบ้านที่ทุกคนเพราะเจ้าของบ้านมีส่วนสำคัญใช่ไหมเราจะไปไหมที่ไปบางบ้านแล้วเขาไม่ต้อนรับเราหรือมีบางคนเนี่ยเดินคอมเมนต์ดูเราอยู่แล้วเราจะอยู่ได้ไหม เราจะรีบเลยเฮ้ยประตูอยู่ตรงไหน ใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญลิเดียเนี่ยเป็นคนที่เปิดกว้างเลยยินดีต้อนรับและ take care อย่างดี นี่เป็นแบบอย่างของคริสตจักรบ้านที่จะเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยบ้านของเราถ้าพระเจ้าให้เรามีบ้านที่ใหญ่หรือที่รองรับได้ที่เหมาะสมนะครับก็เปิดได้แต่ถ้า ไม่เหมาะก็ไม่เป็นไรนะไม่ใช่ว่าทุกบ้านต้องเปิดนะไม่ใช่นะครับโอเคเข้าใจ นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่ออยู่ที่บ้านของนางริเดียนะครับเป็นพระพรอย่างมากต่อคนทั้งหลายที่เข้าไปนะครับการเปิดบ้านหนึ่งหลังอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดคริสตจักร เกิดขึ้นในอนาคตก็ได้นะครับ นะแม้ว่าตอนแรกเริ่มเนี่ยอาจจะไม่ดูเหมือนไม่ค่อยพร้อมนะครับแต่ว่านางลิเดียเนี่ยเป็นครับ โอ้เชื่อปุ๊บนะเปิดบ้านเลยอ่ะโอ้โห ในที่สุดกลายเป็นที่ประชุม ในเมืองนั้นนะครับก็เป็นบ้านแห่งพระพรที่สองบ้านแบบที่สาม นะครับ พระวจนะของพระเจ้าในพระธรรม กิจการบทที่สิบแปด ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สาม ว่าหลังจากนั้นเปาโลจึงออกจากกรุงเอเธนไปยังเมืองโครินธ์ท่านได้พบยิวคนหนึ่งที่นั่นชื่ออาควิลลาซึ่งเกิดในแคว้นปอนทัส แต่เพิ่งมาจากประเทศอิตาลีกับภรรยาชื่อปริสซิลลา เพราะจักรพรรดิคลาวดิอัสมีรับสั่งให้พวกยิวทั้งปวงออกไปจากกรุงโรมเปาโลจึงไปหาคนทั้งสองนั้นและได้อาศัย ทำการอยู่กับเขาเพราะว่าทั้งสองฝ่ายเป็นช่างทำเต็นท์ด้วยกันเปาโลได้สนทนาธรรมในธรรมศาลาทุกวันสะบาโตได้ชักชวนทั้งพวกยิวและกรีกให้เชื่อ อันนี้เป็นบ้านของใครครับ เปาโลไปที่บ้านของใคร สองคนชื่ออะไรครับ เออปริสซิลลากับอาควิลลาสามีภรรยา เมื่อเมื่อ <laughs> เปาโลไป ประกาศคนเหล่านี้เชื่อและในที่สุดเปาโลไปที่บ้านของสองคนนี้ เพราะไปทำงานด้วยเปาโลเนี่ย เย็บเต็นท์ด้วยนะครับก็คือทำงานด้วยเพราะไม่มีใครสนับสนุนอย่างเต็มที่ต้องทำงานตัวเองด้วยกลางคืนทำงานกลางวันรับใช้ ก็เป็นที่มาของคนที่เย็บเต็นท์ก็คือต้องดูแลตัวเองแทนที่คริสตจักรจะดูแล งานที่ไปทำด้วยกันคือเย็บเต็นท์นะครับก็เลยกลายเป็นคำหนึ่งที่บอกว่าบางครั้งผู้รับใช้พระเจ้านั้นคริสตจักรยังไม่ดูแลก็ต้องไปเย็บเต็นท์หมายความว่าทำงานอื่น นะที่มาทำงานอื่นมาประกอบเพื่อจะช่วยในการดำรงชีวิตและเมื่อไปอยู่ที่บ้านของปริสลาอาควิลาเนี่ย ในที่สุดมัวแต่ทำงานและทำอะไรไปด้วยรู้ไหมเปาโลทำอะไร สร้างสาวกครับก็คือใช้เวลาสามีทำสอนสองคนนี้จนทั้งสองคนนี้กลายเป็นสาวกแล้วก็เป็นคนที่มีอิทธิพลสามารถประกาศสั่งสอนคนอีกมากมายดังนั้นเนี่ยนี่เป็นบ้านแห่งการสร้างสาวกโอเคการสร้างสาวกมันต้องใช้เวลาเยอะนะเพราะเปาโลเนี่ยอยู่กับบ้านเขาแสดงว่า กินนอนอยู่ที่นั่นนะเป็นเดือนๆก็เป็นได้เมื่อเราใช้เวลาเยอะๆก็เป็นการสร้างสาวก ดังนั้นเนี่ย ถ้าเรามีบางคน ที่เราจะต้องสร้างเนี่ยบางครั้งต้องเขาต้องมาที่บ้านของเราเพื่อเราจะสอนจะสร้างเขามากกว่าวันสัปดาห์หนึ่งเจอหนึ่งครั้งที่โบสถ์หรือเจอหนึ่งครั้งที่เซลล์แต่การสร้างสาวกมันต้องใช้เวลามากกว่านั้น ซึ่งเป็นโครงการของ เอ็น ดี ซี ยกกำลัง งงนะ เอ็น ดี ซี ยกกำลัง สองนะครับนะ เอ็น ดี ซี ยกกำลังสองคือการสร้างสาวกนะหาคนที่สัตย์ซื่อ สอนคนที่สัตย์ซื่อสร้างคนที่สัตย์ซื่อและสอนคนอื่นต่อไปได้เปาโลสร้างทิโมธีทิโมธี สร้างคนที่สัตย์ซื่อคนที่สัตย์ซื่อสอนคนอื่นต่อไปนะฉะนั้นบ้านของเราสามารถเป็นบ้านแห่งการสร้างสาวกด้วย สร้างสาวกมันก็ไม่เป็นทางการหมายความว่า ใช้เวลาได้เสมอเสมอเห็นไหมตอนพระเยซูอยู่กับสาวกเป็นไงครับจะสร้างสาวกเนี่ยต้องมาอยู่ด้วยกันในบางครั้งเห็นไหมสาวกเนี่ยต้องออกจากบ้านละจากบ้านบิดามารดามาอยู่กับพระเยซูเลยใช้ชีวิตเรียนรู้จักกันในภาคปฏิบัติว่ากินนอนยังไง อธิษฐานตื่นเช้าเป็นยังไง ตื่นเช้าเสร็จแน่นอนต้องอธิษฐานพบพระเจ้าห้องซูมแต่ก่อนหน้านั้นสิบห้าวินาทีต้องทำอะไรนะ เก็บที่นอน จำไม่ได้แล้วนี่นะ ต้องมีวินัยต้องเก็บที่นอนก่อน พี่น้องเรากำลังเรียนมันมีต่อเนื่องนะ แต่คนที่ฟังเพียงตอนเดียวอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะมันเกี่ยวข้องอะไรถ้าเราฟังทุกตอนที่ผ่านมาจะรู้เอเมนไหมครับ ต้องมีวินัย <laughs> นะครับโอเค ครับผม <coughs> นี่เป็นบ้านของอาควิล่าหรือปริสซิล่าสองสองคนนี้นะได้เป็นบ้าน ที่เปาโลได้สร้างสาวกและในที่สุดกลายเป็นศูนย์การสร้างผู้นำที่นั่นนะใช้เป็นบ้านแห่งพระพรได้เลย นะครับถ้าบ้านของท่านเหมาะกับประเภทไหนก็เอาสักบ้านหนึ่งแต่ถ้าบ้านท่านไม่เหมาะก็ไปบ้านที่เหมาะ ก็จะเป็นการสร้างสาวกใช้เวลาด้วยกันได้นะครับจนในกลายเป็นที่สุดในที่สุดกลายเป็นบ้านแห่งการสร้างผู้นำได้ นะครับต่อมา บ้านพระพรบ้านหลังที่สี่ลูกาบทที่สิบเก้าข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบ จะไม่ได้อ่านแต่ว่าเป็นเรื่องของ ใครที่เชิญพระเยซูไปที่บ้านของเขา ซักเคียสนะครับจำได้ดีนะครับซักเคียสเป็นคนเก็บภาษีไม่มีใครอยากคบวันหนึ่งได้รู้ว่าพระเยซูผ่านมาทางหมู่บ้านนี้ เมื่อได้ยินปุ๊บก็อยากจะดูให้เห็นแต่ว่ามองไม่เห็นเพราะเตี้ยเลยไปข้างหน้าขึ้นต้นมะมะเดื่อหรือเปล่าไม่รู้นะ ในที่สุดโอ้เห็นแล้วพระเยซูมาแล้วในที่สุดพระเยซูบอกไง ลงมาเถิดเพราะเราจะไปบ้านของเจ้า แล้วซักเคียสก็ตื่นเต้นลงมาแล้วต้อนรับพระเยซูเข้าไปที่บ้านของซักเคียสซึ่งเป็นบ้านใหญ่โตเพราะเขาเป็นคนร่ำรวยแม้คนทั้งหลายจะคิดว่าเขามาจากธุรกิจสีเทาก็ตาม <laughs> เพราะว่าเก็บภาษีเกินแล้วก็เริ่มให้ตัวเองรวยอะไรก็ว่าไปนะคนก็ว่างั้นแต่ ที่บ้านนั้นเนี่ย เป็นบทเรียนสำคัญที่เราจะได้เรียนรู้ว่าเขาเป็นบ้านแห่งการ กลับใจใหม่นะครับนี่เป็นสิ่งที่เราได้เห็นเหตุการณ์ตอนนี้คนทั้งหลายบอกโอ้พระเยซูไปอยู่กับคนบาปได้ไงพระเยซูตั้งใจไปเพื่อ แสดงความรักต่อซักเคียสจนซักเคียสรู้สึกว่าโอ้โหทำไมเขาเป็นคนบาปพระเยซูยังรักเขาขนาดนี้เขาอยู่ไม่ได้ที่เราจะต้องสารภาพบาปกลับใจใหม่ บ้านแบบนี้แสดงว่าน่าจะทุกบ้านต้องมีบ้านอย่างนี้นะ <laughs> บ้านเราทุกหลังก็น่าจะมีมีบรรยากาศแบบนี้คือบ้านแห่งการกลับใจใหม่เปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับวันนั้นเนี่ยนะครับทุกคนที่มาในบ้านนั้นรู้เลยว่า ซักเคียสกลับใจใหม่แล้ว สารภาพบาปแล้วต่อหน้าพระเยซูนะทุกคนรู้เลยว่าโอ้โหนี่เป็นบ้านแห่งการกลับใจใหม่ ถ้าบ้านของท่านยังทะเลาะกันก่อนที่จะเป็นเปิดเป็นบ้านอธิษฐานเปิดบ้านสาวกนะต้องเปิดเปิดเป็นบ้านกลับใจใหม่ก่อน <laughs> คนที่บ้านกลับใจใหม่ <coughs> ให้หมดก่อนถึงจะเป็นบ้านพระพรในรูปแบบอื่นๆต่อไปได้ นะครับนี่คือบ้านของซักเคียสนะครับ เป็น จุดแห่งการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาจริงๆนะครับขอพระเจ้าเมตตานะครับบ้านเราอย่างน้อยต้องเป็นบ้านที่กลับใจใหม่นะต้องมีที่ที่บ้านเราต้องมีเฟอร์นิเจอร์มีเก้าอี้อะไรนะ เก้าอี้กลับใจใหม่นะครับมันอาจจะไม่นุ่มเท่าไหร่นะครับต้องมีเก้าอี้กลับใจใหม่ นะครับที่เราต้องนั่งสำนึกผิดทำผิดแล้วต้องไปนั่งเก้าอี้กลับใจใหม่จะมุมใดมุมหนึ่งก็แล้วแต่นะครับจะเขียนป้ายหรือไม่เขียนป้ายแล้วแต่ขอให้เป็นสิ่งที่เตือนใจว่าโอ้โห ที่เรามานั่งตรงนี้นะนี่คือเก้าอี้ศักดิ์สิทธิ์ เพราะเป็นเก้าอี้เปลี่ยนแปลงชีวิต <laughs> แล้วแต่ท่านจะกำหนดใช่ไหมครับอย่างน้อยเป็นสิ่งที่เตือนใจเรา <coughs> นะครับว่าเราต้องกลับใจใหม่เพราะพระเยซูมาบ้านของเราแล้วพระเยซูมาบ้านของเราเรายัง ดำเนินชีวิตแบบเดิมได้ยังไงจริงไหมครับ เราต้องกลับใจแล้วเนี่ย เราต้องเก็บกวาดบ้านเนี่ยนายกจะมาเยี่ยมบ้านของท่านท่านปล่อยเหมือนเดิมใช่ไหม ช่างมันยังไงก็แล้วแต่ไหมไม่หรอกโอ้โหแค่ผู้ใหญ่มาเราก็เลยไม่เก็บอย่างดีเลยแล้วนี่ทั้งประธานาธิบดีมาบ้านของท่านเองครับ เราจะรีบโอ้โหทำทุกอย่างที่ไม่เคยทำมาเลย <laughs> อะไรที่มันเก็บเรียบร้อยโอ้ทำทุกอย่างสุดความสามารถแม้ไม่ต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ แต่ทำความสะอาดตัดแต่งหญ้าตัดแต่งบ้านให้พร้อมต้อนรับเสมอ คำถาม บ้านท่านพร้อมไหมที่จะต้อนรับนายกรัฐมนตรีฝ่ายวิญญาณ <laughs> โอ้โหคิดหนักอาจารย์เอาอีกแล้วเรื่องนี้ อ๋อถ้าชีวิตข้างในเปลี่ยนข้างนอกก็ต้องเปลี่ยนบ้างสิเอเมนไหมครับไม่ชอบเหรอชอบบ้านน่าอยู่ไหมอ่ะเออชอบต้องต้องเอาสักทีด่ะ ให้สมกับชีวิตของท่านบอกว่าโอ้เราเป็นคนใหม่แล้วสิ่งเก่าๆก็ล่วงไปแต่ว่าข้างนอกสิ่งเก่าเยอะ เอาต้องชีวิตเก่าเนี่ยเปลี่ยนไปดีและสิ่งเก่าๆที่ไม่จำก็ แหมนะ คนจีนรู้ไหมเนี่ย เขาก็จะมีการทำความสะอาดบ้านอย่างน้อยที่สุดนะปีละครั้งก็คือวันตรุษจีน เขาก็จะทำการทำความสะอาดใหญ่เลยนะ ก็ยังดีนะปีละครั้ง เพราะบ้านเราเนี่ยสิบปียังไม่เคยทำ <laughs> ใช่ไหมครับเนี่ยเขามีนะประเพณีอย่างนี้ นั้นเนี่ยแต่บ้านเราควรจะทำความสะอาดเสมอนะครับทั้งชีวิตและทั้งบ้านเรือนเอเมน เริ่มตัดคุยกันแล้วนะครับว่าจะเอายังไงบ้านเรา นะจะลงคริสก็ได้นะไม่ลงแขกก็ลงคริสก็ได้ โอ้โหมาช่วยเราบ้านเราสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปช่วยบ้านเธอเหมือนกับคนที่ไปช่วยบ้านน้ำท่วมนะตอนนี้แม้บ้านเราไม่ท่วมแต่ว่าโอ้โหของมันเยอะเหลือเกิน มาช่วยหน่อยดูซิว่าอันไหนจะทิ้งเออเราก็มาลังเป็นสามลังเลยลังนี้ทิ้ง ลังนี้ขายของเก่า ลังนี้เก็บไว้ทำความสะอาด เออมันก็สะท้อนออกมาว่าเราเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วมันต้องเปลี่ยนแปลงทุกๆเรื่องสิให้มันดีขึ้นพี่น้องคิดว่าเป็นความคิดที่ดีไหมครับ ไปทำอย่างนั้นเถิด ประการสุดท้ายบ้านแห่งพระพรบ้านหลังที่ห้านะครับกิจการบทที่สิบข้อหนึ่งถึงข้อที่สี่สิบแปดโอ้ยาวหน่อยนะครับพี่น้องก็ไปอ่านดูเป็นบ้านของคนที่หนึ่งที่ชื่อ โครเนลิอัส โครเนลิอัสเป็นเหมือนกับคนต่างชาติด้วยซ้ำไปไม่ใช่คนยิวโดยแท้ แต่เขาเป็นคนที่รักพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้ามีภาระใจกับพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าทุกๆวันอย่างสัตย์ซื่อไม่มีใครสั่งเขาจนในที่สุดพระเจ้าฟังคำอธิษฐานของเขาให้เขามีประสบการณ์เข้าสู่ภวังค์เห็นการสำแดงของพระเจ้า ในที่สุดเป็นไงครับเขาได้เชิญญาติพี่น้องของเขามาที่บ้านของเขา เลยพระเจ้าให้เขาเห็นนิมิตว่า ไปเรียกเปโตรที่อยู่ที่ชายทะเลสาบที่เมืองยัตฟาหรือเมืองอะไรเนี่ยน่าจะยัตฟาไหมเออ พระเจ้าบอกเลยนะให้เขาใช้คนไปเพื่อจะเชิญมา ในที่สุดเขาเชื่อฟังก็ให้คนไปหาซีโมนเปโตร ที่บ้านเขาไปครับ แจกบัตรนะครับเชิญญาติมา <laughs> เชิญชวนญาติพี่น้องมาที่บ้านเต็มไปหมดเลยนะครับมารอ นะเหมือนอย่างที่เราจะจัดงานประกาศอย่างนี้แหละเชิญมาเต็มหมดแล้วก็สองคนนั้นก็ไปเจอซีโมนซีโมนก็ได้รับการสำแดงจากพระเจ้าบอกว่า ไปเถิดไปกับเขาแม้เขาเป็นคนต่างชาติเพราะคนยิวเนี่ยจะไปคบกับคนต่างชาติไม่ได้แต่พระเจ้าให้เขาเห็นนิมิตบอกว่าอย่าถือว่าใครเป็นมลทินเพราะพระเจ้าความรักพระเจ้าจะต้องไปยังคนต่างชาติในที่สุดเปเปโตรก็ไปกับคนพวกนี้ไปถึงที่บ้านของโคเนลิอัสปรากฏว่ามานั่งกันเต็มหมดเลย เปโตรยังไม่รู้เลยว่าให้มาทำอะไร ยังมีงานเลี้ยงอะไรเหรอหาเสียงอะไรเหรอ ไม่ใช่ นะครับก็โคเนลิอัสก็เล่าให้ฟังว่าพระเจ้าสำแดงอย่างนั้นอย่างนี้พระเจ้าเขาเลยรวบรวมคนมาและอยากใช้เปโตรมากล่าวคำของพระเจ้าวันนั้นเปโตรก็เทศนาเลยครับ คนมากมายญาติสนิทมิตรสหายของโคเนลิอัสกลับใจเชื่อพระเจ้า เป็นบ้านแห่งการประกาศโอ้โหนี่ครับ ถ้าบ้านท่านใหญ่พอ ในบ้านไม่ใหญ่เนี่ยถ้ามีหน้าบ้านก็กางเต็นท์สิครับ มีงาน พบญาติบางคนกล้านะเป็นวันรวมญาติ รวมญาติเสร็จเนี่ย ส่วนใหญ่คนก็ไม่ถึงกับต่อต้านก็รวมญาติเสร็จก็เชิญผู้นำฝ่ายวิญญาณหรือเชิญนักเทศน์บางคนที่นี่ไปเพื่อจะบอกเล่าข่าวประเสริฐเป็นโอกาสที่ดีจ้ะ เคยคิดไหมล่ะบางครั้งเราปีหนึ่งใช่ไหมคนไทยก็มีการรวมญาติครั้งหนึ่ง ถ้าอย่างนั้นอย่างน้อยที่สุดท่านมีสองสามคนหรือสามสี่คนหรือว่าครอบครัวของท่านเชื่อพระเจ้าแล้วนะญาติยังไม่เชื่อนะ ท่านก็ต้องอย่างดูสิอธิษฐานโอ้เป็นไปได้ไหมรวมญาติปีนี้เนี่ย เราจะจัดงานเลี้ยงปาร์ตี้แล้วก็จะเชิญพี่น้องบางคน ที่เป็นนักประกาศ หรือเป็นพี่น้องที่ชีวิตดีในเซลล์ของเรา จัดเลยแล้วก็ให้เขามาแบ่งปันเล่าประสบการณ์ชีวิตก็สามารถเป็นไปได้เห็นไหมมันเป็นเรื่องธรรมชาติไม่จำเป็นต้องพาเขาลากเขามาโบสถ์เพราะเขาไม่มาโบสถ์แล้วเพราะเขาจะกลับบ้าน การที่เราจะเอาโบสถ์ไปหาเขาข่าวประเสริฐไปหาเขาก็ไม่ยากดังนั้นเนี่ยนี่เป็นแบบอย่างของบ้านแห่งพระพรในการเป็นเปิดเป็นบ้านแห่งการประกาศนะครับโอ้ เห็นไหม บ้านของท่านเนี่ยหลายบางคนก็มีบ้านที่ดีนะหน้าบ้านก็ได้จุได้สี่สิบคนแล้วโอ้โห หรือจะจัดงานแล้วแต่ จัดงานวันเกิด ชวนเพื่อนบ้านมา ก็เป็นได้จริงไหมครับ มาเลี้ยงขนมจีน คนกินเส้น ก็เชิญมาแล้วก็เอาเอาเอาคำพยานประกาศค่อยๆสอดแทรกไปเห็นไหมครับถ้าพี่น้องคิดดีๆนะบ้านของท่านจะเป็นบ้านพระพรได้ ลองคิดดูสิมีตัวอย่างตั้ง สี่ห้า แบบนะถ้าเป็นบ้านอธิษฐานก็เป็นวงในเท่านั้นเป็นคริสเตียนล้วนๆ แต่ถ้าบางบ้านเนี่ยเป็นบ้านพระพรบ้านประกาศแล้วแต่พี่น้องเราสามารถใช้บ้านของเราเป็นบ้านพระพรในรูปแบบหนึ่งรูปแบบใดแบบนี้ก็สามารถทำได้ พี่น้องเริ่มรู้ใช่ไหมครับว่าบ้านของท่านใช้ทำอะไรบ้างนอกจากเป็นที่ซุกหัวนอน <laughs> เออ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยถ้าจะต้องการเป็นบ้านพระพรในแบบไหนเนี่ยบรรทัดแรกหรือเรื่องแรกก็คือต้องไปเก็บกวาดบ้านให้เรียบร้อยก่อน <laughs> หน้าบ้านหลังบ้านทำทุกอย่างให้ดีพร้อมต้อนรับไหมเราลองคิดดูสิใช่ไหมว่าเออถ้าพระเยซูมาเนี่ยพระองค์จะรู้สึกยังไงเออ ง่ายๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องบอกโอ้โหบ้านเราไม่ใหญ่โตไม่หรูหราไม่เป็นคฤหาสน์พี่น้องไม่เห็นว่าบ้านใหญ่โตมากมาย ของคนมีตังเนี่ยคุณเข้าไปได้ไหม กำแพงเนี่ยบางบ้านเนี่ยสูงกว่าสามเมตรอ่ะมองอะไรไม่เห็นข้างในเลยต้องใช้โดรน แล้วบ้านแบบนี้คิดว่ามีความสุขที่สุดแล้วแล้วก็ไม่ไม่ได้เปิดสำหรับใครเลยเพราะเขาต้องการความส่วนตัว แต่ชีวิตของเราเนี่ยต้องเป็นบ้านแห่งพระพรเอเมนไหมครับมีประโยชน์อะไรมีบ้านใหญ่โตแปดสิบล้านแต่ไม่สามารถเป็นพรต่อใครได้เลย สู้บ้านเราบางครั้งเป็นบ้านเช่าด้วยซ้ำไปโอ้แต่ใครใครก็มาแล้วรับพระพรรับชีวิตใหม่เป็นบ้านแห่งการเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยโอ้โหพี่น้อง นี่คือสัจธรรม ดังนั้นเนี่ยบ้านที่ท่านมีอยู่นะครับขอให้เป็นบ้านแห่งพระพรเถิด และจะเป็นบ้านพระพรแบบไหนห้าแบบนี้ลองไปอธิษฐานดู และเชื่อว่าเราจะมีบ้านแห่งพระพรเต็มหมดบางบ้านก็เป็นอยู่แล้วนะฮะบางบ้านที่เปิดเป็นเซลล์เนี่ยถูกต้องแล้วดีแล้วก็ไปพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนะไปอยู่บ้านใครบ้านใครเปิดเนี่ยเซลล์เราก็ต้องทำ ทำบ้านเขาให้ดีด้วยนะไม่ใช่เป็นแน่นอนเจ้าของบ้านต้องเปิดใจเจ้าของบ้านรับทุกอย่างอยู่แล้วนี่นะตั้งแต่เตรียมอะไรต่างๆแต่ถ้าพี่น้องที่ไปร่วมเซลล์จะช่วยช่วยด้วยก็ดีนะครับเวลาไปใช้บ้านใครเนี่ยต้องเก็บให้เรียบร้อยไม่ใช่โอ้โหพอกลับพอพอเสร็จเซลล์เนี่ยเจ้าของบ้านโอ้โหนี่มันสงครามกลางเมือง <laughs> หรือมันเพ่นบ้านไปหมดไหมโอเคนะใช้แล้วเนี่ยเก็บเข้าที่เนี่ยก็จะเป็นพระพร เอเมนไหมครับ เริ่มได้มองเห็นแล้วครับว่าเราจะให้บ้านของเราเป็นบ้านแห่งพระพรเอเมน กี่คนคิดว่าบ้านของเราพอเป็นไปได้เพราะไม่จำเป็นต้องหลายสิบคนอ่ะบางทีสามคนห้าคนก็ได้แล้วต้อนรับถูกต้องไหมครับเราจัดดีๆมันก็มีมุมมุมที่ดีในบ้านของเราทำได้นะครับอย่างน้อยเป็นบ้านอธิษฐาน หรือบ้านสร้างสาวก หรือบ้านแห่งการต้อนรับพี่น้องหรือบ้านแห่งการประกาศก็ว่าไป ข้าแต่พระเจ้าในนามพระเยซูอวยพรบ้านทุกหลังที่พระเจ้าให้กับเราแต่ละครอบครัวแต่ละคนเราเชื่อว่าเป็นบ้านที่ดีที่เหมาะสมและจะเป็นพระพรต่อชุมชนได้ในฝ่ายวิญญาณไม่ว่าจะเป็นบ้านแห่งพระพรในด้านใดขอพระเจ้านำเขาเขาจะตั้งใจอยากจะใช้บ้านให้เกิดประโยชน์สูงสุดจะไม่ใช้บ้านให้ผ่านไปเรื่อยๆโดยไร้สาระแต่จะเตรียมบ้านให้เป็นบ้านแห่งพระพรให้ทุกคนที่มาที่บ้านเขาจะได้รับการอวยพรจากพระเจ้าจะเป็นบ้านอธิษฐานบ้านสร้างสาวกบ้านกลับใจใหม่บ้านการต้อนรับคนหรือบ้านแห่งการประกาศขอพระเจ้าอวยพรด้วยเถิดทุกบ้านในครอบครัวมิติใหม่จะเป็นบ้านแห่งพระพรและในที่สุดเราจะมีบ้านใหญ่คือคริสตจักรที่จะทุกคนจะสามารถต้อนรับและเป็นบ้านแห่งพระพรสำหรับเมืองนี้ขอบพระคุณพระองค์ สรรเสริญพระองค์ ขอบพระคุณในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนขอพระเจ้าอวยพรทุกบ้านให้เป็นบ้านแห่งพระพรครับเอเมน
จะ มากราบนมัสการ เพื่อทุกวิญญาณจะเป็นไทยพร้อมกระโดดได้ยัง มามามาแผ่นดินนี้จะเป็นของพระองค์ ให้เพียงสรรเสริญร้องออกไปโปรดเทพระพรความรักมากมายให้ทุกทุกคนโห่ร้องด้วยกันเพราะเป็นไทย